น้องมะลิคะซื้อไฮไลท์ให้คุณแม่เลยค่ะมะลิ
น้องบีลีฟค่ะพี่
น้องบีลี
มะลิ
บีลีฟอะบีลีฟ
ฟค่ะ น้องอะไรนะ น้องอะไรฮะ
น้องบิลลี่
น้องบิลลี่ไม่ใช่ฮะน้องบีลีฟค่ะ
สวย
Smile with the camera. Smile.
โถเอ้ย รู้แล้วเราเป็นใคร ดีเจนุ้ยไง
Believe QB สวัสดีค่ะ นี่คือ Believe QB นะคะ วันนี้กำลังจะไปแพลทินัมนะคะ จะไปซื้อของค่ะ แล้วบิลลี่ก็จะแต่งตัวหมามีเนี่ยป๊าป๊านะคะ คนละ500ค่ะ
อันนี้ 1,000 บาทใช่ไหม
ใช่
ภารกิจวันนี้คือ 1,000 บาทคนละคน500แล้วปาตีนัมบลิเคยไปไหมคะเก็บเงินเก็บดีๆนะ
ไม่เคย หนูไม่เคยไปเลยค่ะ
แล้วสำหรับวันนี้ภารกิจเนี้ยค่ะเป็นคนที่เสนอค่ะ
ป๊า
ทำไมคิดว่าเป็นป๊าป๊าล่ะคะ
ป๊าป๊าไม่ได้คิดพอดนี้ค่ะพี่เทคิดมาให้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ไอคิดเลยนะเงินเนี่ย 1,000 บาทเนี่ยเขาน่าจะเก็บเอาไว้ใช้เองทั้งหมด
อันนี้อยู่คิดอยู่แล้วค่ะ
ก็ อาจจะซื้อน้อยหน่อย ป๊าป๊าขอถามหนูนะคะลูกถ้าเกิดว่าเงินเหลือเนี่ยป๊าป๊าเนี่ยจะขอตังค์คืนเนี่ยจะได้ไหมคะลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมไม่ได้หรอคะเพราะเงินนี้คือเงินหม่ามีใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยให้ป๊าป๊าไม่ได้ถูกต้องค่ะเพราะเงินหม่ามีคือเงิน
ทำไม
ป๊าป๊าคือเงิน
มามี
โอเค โอเคนะบรีบอกก่อนนะเงินที่ balance คืนให้หม่ามีค่ะ
คุณให้หนูก็ควรมามีให้หนูแล้วนี่
ไม่ค่ะให้ไปทำภารกิจ
โอเค we rhyme แล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะมามีก็ยังบอกว่ามามีให้หนูถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปเพื่อนๆก็จะเห็นมามีบอก
อันนี้ 1,000 บาทใช่ไหม
ใช่
ภารกิจวันนี้คือ 1,000 บาทใช่ให้หนูไปซื้อของให้หม่ามีกับป๊าป๊าไง แล้วถ้ามี balance ก็คืน believe I love you นะ
ทะเลาะกันละ
บ๊ายบาย
แค่พันเดียว
บ๊ายบาย ค่ะกลางคืนน่ะที่ตลาด รถไฟไปใน market morning market ถ้าอาจจะซื้อที่นี่แล้วก็ไปขายต่อก็เลยไปคิดว่าที่นี่จะถูกกว่าที่ตลาดไหมคะ
ที่นี่ถูกกว่า
ถูกกว่าก็หมายความว่าหนูอ่ะเมื่อกี้บอกว่าถ้า200อยู่หนูจะต่อ100อยู่นี่ยังยืนยันจะต่อ100ไหมหรือว่า น้อยกว่า100 100อ่ะโอเคโอเค เรามาดูกันนะบริจะกล้าไหม เขาจะซื้อให้ตัวเองหรือว่าซื้อให้เรา ท่าทางไม่ใช่
ไอว่านะซื้อให้ตัวเองมากกว่า
3 ชิ้นมัน
ไม่คือว่าเราทั้งหมด
ไม่ได้แล้วค่ะแล้วค่ะแล้วค่ะ
งั้นแค่ลบ10 บาทได้ไหม เหลือแค่500
อืม
ไม่ใช่ก่อนมาเขาบอกเขาจะสู้ เราจะรู้ว่าเขาสู้ยังไงเขาบอกเขามีวิธี ก็เลยเราจะรู้วิธีต่อราคาก่อนสิ
ไม่เอาแล้วมามีหยุดได้แล้ว
พี่อาจจะนะพี่คะ ดูต้องเป็นอย่างนี้ พี่คะอันนี้คือเมื่อกี้บอกว่า3 ชิ้น 100ใช่ไหมคะ เพราะว่าหนึ่ง อยู่จ่ายหรือยังอ่ะ
เอ้ยยังไม่ได้จ่ายเอ้ยยังไม่ได้จ่าย
ยังไม่ได้จ่ายพี่เขาบอกอุ๊ยครอบครัวนี้โหดมากเลยอ่ะไม่ลดราคาเราก็เอาไปเลย อยู่ต่อราคาแล้วเหรอ อันนี้ก็แต่งให้ใคร ไอ้ว่าไม่ใช่อันนั้นคือซื้อตัวเองไม่ใช่สรุปคือเมื่อกี้บริซื้อไปแล้ว
150 บาท
150 บาท
อ่า
เขามีซื้อคลิป
อ่าซื้อกิฟต์
สร้อยมือไอ้ว่านะของไอ้
อ่า
แต่ว่ามันกระตุงกันไป
อือฮึ
เขาจะจบที่ร้านนี้แล้วนะดูท่าทาง
เหรอ
350นะคะ แต่มันมีสองสีหนูเอาสีนี้ใช่ปะ
เอาใหญ่ที่สุดคุณตาเคยสอนบริว่าเวลาซื้อเสื้อผ้าซื้อใหญ่ที่สุดเพราะว่าเวลาใส่ไม่ได้แล้วใช่ไหมเช็ดเท้าก็ได้เช็ดรถก็ได้
อ๋อ
เพราะราคาเท่ากัน
อ่ะ
จะได้คุ้มใช่ไหมบรินี่เขาจำ
ร้านเนี่ยมีตั้งเยอะยังอยู่ที่ร้านเดิมอยู่นะฮะตอนนี้
ใช่ โอเค 1,000 ถ้าเราแบบหมดแล้วนะเหลือ500
ต่อราคาอยู่
นะ
เส้น แป๊บหนึ่งนะ
ไม่ได้ค้าอยู่เหลือ500อันนี้400เหลือ100เสื้อผ้ายังไม่ซื้อนะคิดดีๆก่อน เสื้อผ้าให้หมามี่กับป๊าให้ไม่ซื้อเลยนะภารกิจวันนี้
งั้นหนูแค่เอาหนึ่ง
ถ้าภารกิจวันนี้อยู่จะสำเร็จไหม
ติดอย่างนี้นะคะลองดูไหมคะ
วันนี้น้องมีภารกิจนะคะพี่ เขาแค่มี 1,000 บาทซื้อชุดให้พ่อแม่แต่เมื่อกี้ร้านแรก500หมดยังแล้ว
น้องมะลิคะซื้อไฮไลท์ให้คุณแม่เลยค่ะมะลิ
น้องบิลีฟค่ะพี่
น้องบิลลี่
บิลีฟอะบิลีฟ
น้องอะไรนะ น้องอะไรฮะ
น้องบิลลี่
น้องบิลลี่ไม่ใช่ฮะน้องบิลีฟค่ะ
สวย บิลีฟบิลีฟค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
โอเคค่ะโอเค
เดินแบบ บอกพี่
มามีเอาสบาย
ยืมใช้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวคืน
ชื่อน้องอะไรนะครับนะน้องบิลลี่เหรอ บิลลี่มา
น้องลีตอนนี้ตอนยาว
ผู้สโอ้ พ่อลูกไม่พอตาตาจะบอดแล้วเนี่ยเอามา
แล้ว
อ่า
ดูสวยไหมคะอุ้ย
อุ้ย ผมหาย
ใส่หน้าม้าไหมเนี่ย
ใส่หน้ามาดีกว่า
เออ
ไม่ใช่หนูให้ป๊าป๊าพี่คะลองใส่หน้ามาให้เขาดูหน่อยสิ
อืม
เฮ้ยดูดีอ่ะดูดีอ่ะ รีบบอกว่าดูดี Smile with the camera Smile.
รีบดูป๊าป๊า
เดี๋ยวลดให้
ลดให้เลยชอบเลยนะโธ่เอ้ย รู้แล้วเราเป็นใคร ดีเจนุ้ยไง
แต่คุณนี้ก็ลองไม่หยุด
ซื้อไปกี่บาทแล้วครับลูก
เขายังไม่ซื้อเขายังไม่ตัดสินใจ
เดี๋ยวนะ ลองตั้งนานไม่ซื้อสักบาทเลย
เพราะเขาเหลือ500ค่ะ
อุ้ยเจ๊ก็มีบ่นอุบเลยเนี่ย
เขาเหลือ500 บาท
ไม่เป็นไรบอกแฟนคลับ
ลองวิกจนเหม็นไปทั่วร้านแล้วเนี่ย ไม่ซื้อสักชิ้นด้วยเด็กคนนี้นี่แสบซวงจริงๆ
อันนี้แต่ว่าอันนั้นไม่ต้องจ่ายเลยอันนี้แต่ว่าอันนั้นไม่ต้องจ่ายเลย
ไม่ได้
อะไรนะ ทำไมฮะ
พี่เขาบอกซื้ออันนี้สวยเขาบอกอันนี้ได้แต่ไม่ต้องจ่ายได้ไหม
ไม่ได้ลูก
โอ้ยกล้ามากค่ะ
หนู
โอ้โห
เอาตัดสินใจให้ไป100ป่ะ
อืม
ให้100
งบเมื่อกี้1,000คือให้พ่อแม่อันนี้100มันไม่ใช่ให้หมามีไม่ใช่ป๊าป๊าก็เลยมันไม่รวมที่งบนะ แต่มาจาก pocket money ของหนูนะคะ โอเคนะโอเค
ใส่ถุงให้ไหมคะ
ใส่สวยๆใส่ถุงนี้สวยๆ
โอเคหมายความว่าจาก 1,000 บาทตอนนี้ก็เหลืออยู่กี่บาทครับลูก
500อ่ะเพราะวิกนี้มันไม่เกี่ยวค่ะ
โอเค
เขากำลังเอา250มาจากกระเป๋าฉันวันนี้เราไปกันต่อเลยนะเดี๋ยวนี้อยู่ก็โฟกัสไม่ซื้อของให้ตัวเองแล้วนะคะ
ราคา299ค่ะ
แล้วลดได้ไหมอ่ะ
ทรงตัวลดไม่ได้ค่ะ
ถ้าหนูแค่ซื้อหนึ่ง แล้วจะลดได้ไหม
ถ้าซื้อ3ตัว จะลดได้
จะลดได้กี่บาท
50 บาท50 บาท
เดี๋ยวว่าหนูก็มี500 บาท
แล้วอันนี้ก็คือชุดที่หนูซื้อนะคะนี่เลยค่ะชุดนอนค่ะอาจจะเป็นของป๊าป๊าอาจจะเป็นของมาม่า XL หมามีก็ใส่ได้ป๊าป๊าก็ใส่ได้
อันนี้ไซส์ XL วันนี้ซื้อไปเท่าไหร่คะ
399
500ลบ399 บาทเหลือเท่าไหร่คะ
101
101 บาทอ๋ออยู่นี่เหลือ101 บาท
ใช่แล้ว
ยังขัด bottom ข้าง bottom หนึ่งนะคะ
เสื้อนี้
โอเคเรารีบไปหาเลยค่ะ
ถ้าเหลือ101 บาทแล้วหนูจะไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรหนูแค่ต้องการซื้อกางเกงของสักคนหนึ่งป๊าป๊าหรือมาม่า
แล้วหนูคิดว่าหนูจะซื้อได้ที่100ไหม ไม่ได้อย่างนี้ละกัน นี่มามีก็มี bottom ป๊าป๊าก็มีให้ไข่ก็มีแล้ว
รอบหน้าเชิญมาร้านนี้นะคะเดี๋ยวจะหาอะไรที่แบบว่าพอดีงบให้เลย <laughs> ให้น้องมาช็อปเนาะ
ตัวยังไม่มี
ลดราคา อะไรอะลุง
โธ่ลูกมีขาดทุนนะลูกเอ้ย
กล้ามากค่ะ
ใหญ่ไปค่ะ
ไม่ได้ค่ะลูกไม่ได้ค่ะ
หรือมาใส่แบบนี้
ยิ้วมาใส่แป๊บนึง
นี่มาใส่แป๊บนึง
ไม่ได้ลูกไม่ได้
ตอนนี้บิลลี่ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะแล้วตอนนี้บิลลี่ก็เหลือ101 บาทแล้วบิลลี่ซื้อไปเร็วไปหน่อย
แพ็คนี้คือ
ขนาดนี้ค่ะ
แพ็คนี้ของมามี
ใช่ค่ะ
โอเค
1 คน 500ควรซื้อคลิปไหมคะ ควรยืนยันควรนะ
ตอนนี้ป๊าป๊ากับมาม่าค่ะหนูไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะและตอนนี้แล้วหนูก็จะรอข้างนอกนั่นแหละค่ะ
อันนี้ที่หนูอย่างเหมือนที่หนูคิดไหมที่อยู่เรื่องให้
ไม่เหมือน
แต่ว่านะของมามีไม่เท่าไหร่ ดูของป๊าป๊าดีกว่ามันจริงเหรอคะ
Hello Kitty เลยเนี่ย
ไม่ใช่ ยูนิคอร์น
อ๋อยูนิคอร์น
and rainbow
ค่ะ
บลิฟอันนี้เราให้ป๊าป๊ามามีไปเดินเที่ยว เราจะไปไหนกันอะอะไรอย่างเงี้ย
ป๊าป๊าหนูจะให้ป๊าป๊าใส่แบบนี้แล้วก็เดินทั่วห้าง
จริงไหมเนี่ย
ใช่
ป๊าป๊าได้ไหมคะ
ป๊าป๊าไม่เคยอายนะลูก
บลิฟทำไมสีนี้เหรอคะ
เมียชอบ
ก็ต้องป๊าป๊าใช้เสร็จก็ให้หม่ามีใช้ได้ตอนนอนไง
หมุนตัวหน่อยค่ะ หมุนตัวค่ะ โชว์หล่อๆค่ะ ท่าหนึ่ง
bye bye
<laughs> ทำไม bye bye อย่างไรอ่ะ
ฮะ
หน้ายูทำไมแดงไปเลยอ่ะ
คนเริ่มมองไอเยอะไง
บลิฟครับพอใจไหมคะ
ปิดคลิปไปลูกมา
ถ้าเพื่อนๆอยากถ้าไปทำอะไรก็คอมเมนต์ใน chat box ได้เลยนะคะแล้วก็จะพยายามทำให้หมดนะคะ
สำหรับวันนี้ทุกคนช่วยดูหน่อยค่ะ Believe Fashion Sense ของ Believe ดีไหมคะ ถ้า10เต็มจะให้ Believe เท่าไหร่นะคะ
โอเคไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
เราก็
Believe QB
Believe QB.